ไข่แครอทและเม็ดกาแฟ นี่คือกรีนฮิลส์บ้านแสนน่ารักของครอบครัวที่มีสมาชิกห้าคน คุณกับคุณนายวายเป็นช่างอบขนม แล้วก็เป็นที่รู้จักเพราะขนมแสนอร่อยของพวกเขาไปทั่วเมือง ทั้งสองมีลูกแสนน่ารัก แอลลี่โซเรน ที่ไม่ค่อยจะอารมณ์ดีเท่าไหร่ในตอนนี้ เราจะกลับมาคุยเรื่องนี้กันทีหลัง นี่คือปู่ของทั้งสองคนชายแก่ที่แสนฉลาดและจิตใจแสนงาม
โอ้ เป๊ะทีเดียวทันเวลาพอดีเลย
เรากลับมาแล้ว
ถึงสักที
นี่คือแอลลี่ อายุ สิบสาม ขวบที่ชอบการเขียนโค้ดและใช้เวลาของเธอเรียนรู้อะไรใหม่ๆเสมอ แต่เธอไม่ค่อยกล้าแสดงออก ต่างจากน้องชายของเธอ โซเรน อายุ เก้า ขวบ เขารักการแสดง เขาจะทำทุกอย่างบนเวทีเพื่อให้ได้ความสนใจ
ยินดีต้อนรับเด็กๆ เป็นยังไงบ้างวันนี้
เราเกลียดโรงเรียนเราอยากลาออก
เราเกลียดโรงเรียนเราอยากลาออก
<laughs> ไม่ดีเหรอ
ปูการเรียนมันยากจะตายอ่ะ
แล้วเรื่องแย่ๆที่เราต้องเจออีก
มันก็ไม่แย่ขนาดนั้น เราได้เรียนรู้กับเพื่อนๆ
เราไม่มีเพื่อน
แล้วร้องเพลงกับศัตรูหรือไง
ผู้นั้นชอบแกล้งเรา
การบ้านแสนสนุกอีก
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว เราไม่อยากจะกลับไปเรียนแล้ว มันเป็นอะไรที่มีแต่การโดนแกล้ง เราเกลียดคุณครูด้วย
และนี่ผมไม่คิดว่าผมจะทนไหวแล้วนะ
หลานเพิ่งประถมสี่เอง
เราเครียดมากเลย
<laughs> เออโอเค ปูรู้แล้วจะช่วยยังไงดี
คุณปู่ไปเอาภาชนะสามชิ้นมาเติมน้ำ หลังจากนั้นเขาเอาไข่ แครอท และเม็ดกาแฟออกมา
เอามาให้เราเหรอ ผมไม่ชอบกาแฟนะ
ไข่ใส่ในนั้น แล้วก็แครอทแล้วก็เม็ดกาแฟ
เขาเอาหม้อทั้งสามมาวางบนเตาเราเริ่มต้มมัน
เอาล่ะรอดูกัน
แต่ ปู่บอกว่าจะช่วยเรานี่
รออีกหน่อยนะระหว่างนั้นช่วยปูตกแต่งสิ่งนี้หน่อยสิ
เรากินมันได้ไหม
<laughs> ไม่
ถ้าไม่ลองก็เด๋อแย่เลย
เมื่อนาฬิกาเดินต่อไป เด็กสองคนก็เริ่มบ่นๆเรื่องชีวิตของพวกเขาที่แสนยากเย็น คุณปู่ได้แต่ฟังอย่างอดทน หลังผ่านไปยี่สิบนาที เขาก็เอาหม้อออกจากเตา
เอาล่ะ
แครอทกับไข่จะช่วยเรายังไงคะ
แล้วกาแฟอีก ขอบคุณนะปูแต่ผมชอบช็อกโกแลตมากกว่า
<laughs> ไหนบอกมาเห็นอะไรบ้าง
ทั้งสองสับสนกับคำถาม คิดว่ากำลังโดนปู่อำอยู่
ไหนตอบมาสิ
เออคือเราเห็นแครอท
กับไข่
แล้วกาแฟ
งั้นเหรอ ดูให้ดีๆสิ
เอลลี่กับโซเรนงงกับพฤติกรรมของปู่ แต่พวกเขาก็ทำตามที่ปู่บอก แล้วก็เข้าไปสังเกตของที่โดนต้มให้ดีขึ้น
แครอทมันเละ ไข่มันโดนต้มแล้วก็เลยเออ มันแข็ง
กาแฟเอิมมันหอมมากนะ แต่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับปัญหาเราอะปู่ยิ้มให้กับหลานแสนงงสองคน
ทั้งสามอย่างไข่แครอทกับกาแฟมันมีอะไรเหมือนกันอยู่ นั่นก็คือน้ำร้อน มันมีปัญหาอย่างเดียวกัน ก่อนที่จะเอาลงไปต้ม ไข่มันนิ่มอ่อนบอบบางแครอทมันแกร่งแข็งและกาแฟมันก็เป็นแค่เมล็ด
แต่พวกมันเปลี่ยนไปหลังจากที่โดนต้ม
ใช่เลยทั้งสามเจอปัญหาเหมือนกัน แต่มีผลที่ตามมาต่างกันแครอทเละ ไข่แข็งขึ้นและกาแฟก็ใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์เปลี่ยนสถานการณ์ของตัวเองได้ยังไงล่ะ
เด็กๆตั้งใจฟัง
พวกหลานจะเป็นแบบไหนล่ะ ถ้าเจอปัญหาพรุ่งนี้ พวกหลานจะเป็นแครอทเละที่ไม่มีความมุ่งมั่นอย่างนั้นเหรอ
ไม่
ไม่
แต่ไหนบอกว่าอยากจะลาออกไง แล้วจะเป็นเหมือนไข่ต้มไหมล่ะที่แข็งด้านในทุกสถานการณ์
เออก็ก็
หรือว่าจะเป็นเหมือนกาแฟล่ะเปลี่ยนสถานการณ์ให้เป็นโอกาสได้นะ
เอลลี่กับโซเรนตั้งใจฟัง ทั้งวันนั้นพวกเขาทำงานบ้านอย่างตั้งใจ แต่ระหว่างนั้นพวกเขาก็คิดถึงเรื่องที่ปู่สอนทั้งวันเช่นกัน
ไข่แข็งแกร่ง ฉันเป็นไข่แข็งแกร่งใช่ไหมะฮะ
ฉันไม่อยากจะเป็นแครอทเละๆ ทั้งสองเผลอหลับไปด้วยความคาใจ พวกเขาจะเป็นอะไรไปวันถัดไปดี เป็นไข่ที่แกร่ง แครอทเละ หรือว่าจะเลือก
ไม่ฮะฮะฮะเออฉันเกลียดกาแฟ
วันถัดมาทั้งสองบอกลาปู่ก่อนที่จะไปโรงเรียน
จำเอาไว้ที่ปู่สอนน่ะ ไข่ แครอทกาแฟ พวกหลานอยากจะเป็นอะไรในวันนี้
ไม่นานทั้งสองก็ไปถึงโรงเรียน แอลลี่ไปเข้าเรียนไม่อยากจะเรียนเท่าไหร่
อ๋อ นี่มันเออวู วู
เอ่อ มา ฉันช่วยเองนะ ทักษะฉับไวกับนิ้วแสนคล่องของแอลลี่แก้ปัญหาได้ทันที
ว้าว ขอบคุณนะ ฉันเดเร็ก ฉันเพิ่งมาใหม่อ่ะ
ฉันแอลลี่ ตอนนั้นปัญหาที่ชื่อจอร์แดนก็เข้ามาในห้อง
เฮ้ยดูสินี่ใครแอลลี่แสนทึมจะสอนอะไรให้เด็กใหม่ล่ะตัวเองก็ไม่ได้รู้เรื่องสักกันหน่อย <laughs>
ไม่ต้องไปใส่ใจหรอกนะ ฉันว่าเธอเจ๋งมากเลย
ไม่นานอาจารย์ก็เข้ามานักเรียนทุกคนเข้าไปนั่งตามที่นั่งแอลลี่โดนพวกบูลลี่กลั่นแกล้งเฮ้ยจะเป็นแค่แครอทเละๆจริงๆเอาล่ะเด็กๆก่อนเราจะเริ่มมาขอตรวจการบ้านที่ให้ไปเมื่อสัปดาห์ก่อนก่อนนะ
เฮ้ยแอลลี่เธอทำการบ้านมาหรือเปล่าทำมาใช่หรือเปล่าจะให้ช่วยไหมล่ะจ๊ะ
ทุกคนเปิดไฟล์ทางคอมและคุณครูก็เริ่มตรวจการบ้านของทุกคน แต่จอร์แดนกลับมีปัญหากับการบ้านของเขา
โอ้โธ่ทำไมเปิดไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้ย
จอร์แดนพยายามที่จะซ่อมไฟล์ของเขา เพื่อนๆของเขาก็พยายามช่วยแต่ไม่มีใครทำอะไรได้เลย นี่จอร์แดนแบบนั้นครูให้คะแนนไม่ได้หรอกนะ
แต่ว่าครูครับคือเออ
แต่อยู่ดีๆแอลลี่ก็ลุกขึ้นไปพิมพ์อย่างว่องไวทำให้ทุกคนแปลกใจมาก
นี่เออคือเออฉันหมายถึงแอลลี่เธอทำอะไรเนี่ย
นี่ไงซ่อมได้แล้ว จอร์แดนมองไปที่จอของเขาแอลลี่ได้ซ่อมแก้การบ้านของเขาให้แล้วช่วยไม่ให้เขาต้องเสียคะแนน จอร์แดนเหมือนวันนี้เธอจะรอดไปได้นะเก่งมากเลยจ้ะแอลลี่
ฮึมก็แค่โชคดีเท่านั้นแหละนะ
ไม่ใช่สักหน่อย แอลลี่เก่งมากต่างหากล่ะ
แอลลี่เสียใจกับความหยาบคายของจอร์แดน แต่เดเร็กยืนให้กำลังใจแอลลี่ทำให้แอลลี่มีกำลังใจ
นายมาใหม่ไม่รู้จักยายนี่ดีหรอก
ก็แง่ล่ะแต่ฉันรู้จักตัวเองและฉันรู้ด้วยว่าฉันเก่งด้านไหนอย่ามาพยายามแกล้งฉัน จอร์แดนถึงกับอึ้ง เสียงของแอลลี่ทำให้คนอื่นลุกขึ้นพูดตาม ใช่นายชอบแกล้งแอลลี่ตลอดอะ
เลิกมาแกล้งเราได้แล้ว
จอร์แดนรู้ว่าตัวเองผิดเพราะแบบนั้นเขาก็เลยยอมขอโทษแอลลี่
เออฉันเออฉันขอโทษ
ไม่เป็นไรแต่อย่าไปแกล้งใครอีกล่ะมันไม่โอเคมันไม่เจ๋งและไม่จำเป็นต้องนิสัยไม่ดีขนาดนั้นแอลลี่หันหน้าเชิดใส่จอร์แดนด้วยความรู้สึกดีและกล้าหาญขึ้นมา ฉันว่าฉันแกร่งเหมือนไข่ต้มแน่ๆหลังจากนั้นแอลลี่ก็ไม่โดนแกล้งอีกแล้วกลายเป็นเพื่อนสนิทกับเดเร็ก แล้วโซเรนล่ะ ตอนนั้นเขากำลังออกมาจากคลาสการแสดง
นายเก่งมากเลยโซเรน
นายน่ะร้องไห้ได้เก่งมากๆเลยล่ะนะ
ฉันรู้ว่าฉันเก่งแต่ว่าอุ๊
เฮ้ย
แจ็คเออฉันฉันขอโทษ
อ๋อโซเรนใจสอนี่เอง
เออฉัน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 ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจอ่ะฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
<laughs> นายแสดงแบบนั้นเหรอ
เออคือฉันฉันเออ
ฉันว่าฉันเก่งกว่านายนะ
มันทำให้เขาโกรธจนหน้าแดง เขารับไม่ไหวแล้ว
นายนนาย นายนั่นแหละที่แสดงได้ห่วยอ่ะ
<laughs> นายว่ายังไงนะ
ฉันฉันบอกว่า
ขอโทษ ขอโทษเหมือนที่นายชอบทำ
ไม่ ฉันไม่ขอโทษหรอกนะ นายว่าฉันและการแสดงของฉันนายมากกว่าที่จะต้องขอโทษฉัน
แจ็คตกใจมาก และเขาก็โกรธมากทันที
ไอ้กระจอกเอ้ย โซเรนพูดถูกนะนายชอบแกล้งเพื่อนตลอดอะ
แล้วเราก็ไม่เคยทำอะไรให้กับนายด้วย
เลิกมาแกล้งเราได้แล้ว
เด็กๆโดนแจ็คแกล้งกันทั้งนั้น แต่ว่าการขึ้นเสียงของโซเรนทำให้ทุกคนกล้าขึ้นมา หลังจากที่ตัวเองเริ่มโดนรุมว่า แจ็คก็เริ่มกลัวขึ้นมาทันที
เออเออเออไปไปไปกันเถอะ ใช่แล้วอย่ากลับมาอีกล่ะ
เย้เราชนะแล้ววู้ฮู้ เด็กๆดีใจเพราะชัยชนะและโซเรนยิ้มด้วยความดีใจ
ฉันไม่ใช่แครอทเละ ฉันแข็งแกร่งเหมือนกับไข่ เย้
ค่ำนั้นทั้งสองรีบกลับบ้านเพื่อไปเล่าให้ปู่ฟังพ่อแม่ของพวกเขาก็กำลังจัดปาร์ตี้ เออเด็กๆต้อนรับแขกหน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้ค่ะแม่
ได้ครับแม่
ทั้งสองเสิร์ฟแซนด์วิชแตง พวกมันอร่อยมากและทุกคนกินอย่างอร่อย แต่ถึงอย่างนั้นก็มีหญิงคนหนึ่งที่ปากไม่ค่อยดี แซนด์วิชแตงเหรอ งานปาร์ตี้แบบนี้ไม่เสิร์ฟของง่ายไปหน่อยละเนี่ยฮะ โอ้คือ มันทำให้ทุกคนทำอะไรไม่ถูก แอลลี่กับโซเรนเสียใจที่เห็นแม่ตัวเองโดนแขกนิสัยไม่ดีไม่ดีแบบนี้ฉีกหน้า
ทุกคน เราจะเสิร์ฟคัพเค้กแสนอร่อยกันพวกมันน่ะเข้มข้นมากแต่เจ้าของงานวันนี้ห่วงสุขภาพทุกคน เธอก็เลยเสิร์ฟแซนด์วิชแตงกวา
แล้วทุกคนก็เห็นด้วยว่ามันเป็นการเอาใจใส่ของคุณและคุณนายวาย หญิงนิสัยไม่ดีคนนั้นได้แต่ทำหน้าไม่พอใจ
ปู่ครับ ปู่เท่มากเลยอะ
คุณปู่ทำได้ไงคะ
เออเจ้าว่าปู่เป็นเมล็ดกาแฟแสนไม่เหมือนใครก็ได้ <laughs> ยังอยากจะลาออกอยู่ไหมล่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่
ซอเรนกับแอลลี่นั่งลงแล้วเล่าทุกอย่างให้ปู่ฟังในขณะที่กินคัพเค้กแสนอร่อยหลังจากที่เปลี่ยนใจปัญหาอะไรๆมันก็ดูง่ายขึ้นไปหมด เห็นไหมหลายสถานการณ์มันบังคับให้เรายอมแพ้ปัญหาหลายอย่างมันสามารถกำหนดตัวตนของเราได้ ว่าเราอยากเป็นคนแบบไหนครั้งหน้าถ้าอยากยอมแพ้อะไรที่ยากๆคิดว่าอยากจะแกร่งเหมือนไข่ต้ม หรือจะยอมแพ้เหมือนแครอทเละๆหรือว่า จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเหมือนเมล็ดกาแฟแล้วพวกคุณจะเลือกแบบไหน